Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่องคนรักเก่าชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะว่าคนเก่าๆของธาตุดินเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร แล้วเขา move on จากเรื่องราวเก่าๆได้หรือยัง หรือว่าเขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ สถานการณ์ตรงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่หนึ่งเดือนนับจากวันที่ได้เข้ามาดูนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง Five of Swords โอ้เขายังมีในเรื่องของความรู้สึกความขัดแย้งเก่าๆ อบอวนนะคะ ยังมีอะไรที่เป็นเหมือนเป็นความรู้สึกเก่าๆอยู่นะ แต่ดูแล้วเขาก็อยากที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกัน เขาเคยรอคอยเรื่องราวเก่าๆด้วยนะคะ เขามีเรื่องต้องตัดสินใจคิดสลับไปมาระหว่างการที่จะ move on ไปข้างหน้าหรือการจะกลับมาหาคนเก่าๆนั่นเอง มันแต่มันก็มีแต่เรื่องของความนิ่งเงียบเนาะ ความแตกต่าง แต่อนาคตดูท่าว่าเขาจะต้องปล่อย อืม โอเค เราอาจจะพอที่จะเห็นภาพนะคะสำหรับเรื่องราวของคนคนนี้นะ เอาเป็นว่าคนเก่า สถานการณ์ระหว่างเขากับคุณน่ะ มันเคยมีในเรื่องของการจากไปแบบลักษณะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คืออาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าแม้แต่มีคนอื่นที่เข้ามามีอิทธิพลวุ่นวายอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีในเรื่องของอีโก้เข้ามา บั่นทอน แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหว ก็จะต้องเดินออกไปนะ จนปล่อยให้อีกคนหนึ่งเนี่ยถึงขั้นกับงงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ในเรื่องของการจากไปตรงนี้นะคะ นี่ก็คือในสถานการณ์ตรงนี้นะ เรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะคุณกับเขาเคยรักกันมากๆเลยนะ เป็นเหมือนแบบกามเทพให้มาเจอกัน เป็นพรหมลิขิตให้มาเจอกัน เป็นความรักที่แบบว่า เอ่อ รู้สึกดีมากๆ แล้วก็เป็นความรักที่เหมือนกับ เออ มัน มันเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขอะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือรักกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงนะคะแต่มันก็มีในเรื่องของอะไรบางอย่าง เช่นมีในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วมันก็ต้องมีเรื่องของการตัดสินใจที่จะต้องเลือกบางอย่างนั่นเอง มันมีในเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา <coughs> คุณกับเขาเนี่ย แตกต่างกันอยู่นะคะในหลายๆอย่างเลยทีเดียว บางคนก็แตกต่างกันในเรื่องของ วัยนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของ อความคิด สังคม ทัศนคติความเชื่อนะคะ แตกต่างกันอย่างสุดขั้วขาวกับดำอะไรแบบนั้นนะบางทีก็มีในเรื่องของระยะทางบางคนเป็นถึงขั้นเชื้อชาติสัญชาติศาสนาเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าเราแตกต่างกันบ้างกี่อย่างอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย อืมเขาก็เคยคาดหวังอะไรไว้เยอะนะคะกับเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี้ย แล้วในช่วงที่มีการแยกห่างกันไปอ่ะเขาจะมีการรอคอยนะคะ รอคอยการกลับคืนมารอคอยการพูดการจาต่างๆนะแต่มันดูเหมือนจะไม่เป็นผล เพราะว่ามันดูมีความนิ่งเงียบซะมากกว่านะคะไม่ได้ติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารขาดชะงักอะไรแบบนั้นนะคะมีอย่างมากก็มีการส่องกันด้วยความคิดถึงอะไรแบบนี้ นะคะ ถึงแม้ในตอนนี้เขาก็อาจจะยังมีความรู้สึกว่าฉันควรจะเดินหน้ากับชีวิตต่อไปได้แล้วนะแต่บางครั้งมันก็ยังหวนคิดกลับมาถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะว่าเออไอเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันก็มีความทรงจำที่ดีๆคือเหมือนอย่างน้อยเราก็เคยรักกันอะไรแบบนั้นแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่า มันทำให้เขารู้สึกเอออยากที่จะกลับเข้ามา แต่ในการที่อยากกลับเข้ามาบางครั้งเขาก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังเออกลับดีไหมหรือว่าเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคเขาจะมีความคิดถึง เรื่องราวเก่าๆอย่างไรก็ตามนะแต่เขาก็แบบเหมือนจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นความรู้สึกที่ อาจจะปล่อยนะคะปล่อยเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นในเรื่องราวใหม่ๆของตัวเอง นะคะ แล้วก็มันจะมีนะคะใครบางคนที่เข้ามา สู่ชีวิตเขาเนาะ ในช่วงแรกเนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของการสร้างกำแพงการปิดกั้นต่างๆนะคะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเค คนนั้นก็อาจจะรักเขานะคะแล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีๆกับคนนั้น นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าโอเคเขาก็ต้องเริ่มต้นต่อไป ถึงแม้ในใจอ่ะจะมีในเรื่องของ ความ รู้สึกคิดถึงใครบางคนในอดีตก็ตาม <coughs> แต่เขาก็รู้สึกว่ามัน มันยากที่จะ กลับเข้ามาแล้วมันก็จะทำให้ความรักนี้สมหวังนะคะ เพราะว่าความรักเนี้ยมัน มันเหมือนกับว่าถ้า มันจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับอิสรภาพบางอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาคิดไปถึงเรื่องของ เอ่อมีการ ควบคุม control กันมากเกินไป อันนั้นคือปัญหาสำคัญนะ แล้วมันก็เลยทำให้เขาอะเหมือนกับว่า อืม เราไม่ควรจะกลับไปนะ เพราะว่าถ้ากลับไปอ่ะ มันก็มีบาดแผลต่างๆ เยอะแยะมากมาย มันมีในเรื่องของความหึงหวง มันเหนื่อยมากๆ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายที่ลุกขึ้นมาหึงหวง แล้วก็ทำให้อีกคนหนึ่งอะ รู้สึกเหนื่อยก็ตามอะนะคะ มันก็แบบเออเป็น เป็นเรื่องราวที่ มันยากที่จะไปต่อ ก็เลยสร้างกำแพงหัวใจให้กับตัวเอง แล้วก็เลยแบบเหมือนกับว่าโอเค ฉันก็เริ่มต้นใหม่ก็แล้วกัน นะคะ ก็มีคนเข้ามาพอดี แต่ถ้า ในการเริ่มต้นใหม่นี้มันไม่ดีอย่างไร เขาก็คิดว่าอย่างน้อยเขาก็ เริ่มต้นกับตัวเอง หลุดพ้น จาก เ, เรื่องราวเก่าๆ หรือพยายามทำ ทำตัวเองให้ ให้หลุดพ้นก็ได้นะคะ ก็คือว่าคิดว่าโอเค ยังไงซะ ฉันก็ต้องเดินไปข้างหน้าต่อไป ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่อไป แต่เขาก็ยังไปค้นหานะ ค้นหาคนที่ คนที่ใช่ที่แท้จริง คนที่เป็น คู่ที่แท้จริงอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะครั้งหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าเขาอะเคยคิดว่าคุณอะเป็น คู่ของเขามาก่อน คู่ที่มีความแตกต่างกัน แล้วเขาก็ยังแบบมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่ว่า คู่ของเขาอะ จะเป็นคนที่มีลักษณะที่แตกต่างจากเขาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็คนเป็นคนที่แบบสามารถที่จะ เข้าใจเขาดูแลเอาใจใส่เขา เอาเขาอยู่หรืออะไรแบบนี้นะ เขาจะแบบเหมือนกับจะต้องแสวงหาคนคนนั้นให้เจอ แต่เขาก็ยังแอบคิดถึงคุณ ไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันหรือแม้แต่จะในอนาคตข้างหน้าก็ตาม นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ คนเก่าๆ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะว่าเป็นคนเก่าๆ มีความเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวจะต้องไปดูอะว่าเป็นคนเก่าคนไหนของธาตุดินกันแน่นั่นเอง คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล และคอร์สกดแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น ที่คุณต้องการ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็ ประสบความสำเร็จในทุกด้าน แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ